เอาละครับก็วันนี้นะครับมาอยู่หน้า Roblox ของผมเองนะครับก็วันนี้มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังครับใครเคยเป็นเหมือนผมไหมแบบว่าเออก่อนจะนอนเนี่ยแบบว่าเลื่อน TikTok ดูแบบเอ้ยคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะเลื่อนไปเลื่อนมาจากหนึ่งทุ่มกลายเป็นสี่ทุ่มเงี้ยเออ <laughs> ใครเคยเป็นสารภาพมาอย่างนี้เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านกันทุกๆท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับเข้าสู่เกม Roblox กันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยโอ้มาแปลกนะมาเปิดคลิปอยู่ในเออเขาเรียกว่าหน้าต่าง TikTok นะก็คือวันนี้เนี่ยผมจะพามาดูคลิปคลิปหนึ่งเว้ยก็คือเป็นคลิปที่เออผมเห็นมาใน TikTok นะครับซึ่งผมกดถูกใจไว้ละเดี๋ยวผมมีพาไปดูเว้ยนี่มันคือคลิปนี้นะครับของคุณเนียจาโบรเลสใช่ไหม <laughs> อ่านมั่วซะแล้วอันนี้คือเขาเขียนแคปชั่นไว้ว่า bye เนี่ยแปลว่า bye bye อะไรประมาณนี้หรออันนี้ก็คือ how to become invisible เอ่อ in Brookhaven ก็คือวิธีการล่องหนใน Brookhaven นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยเออจะมาดูพร้อมกันเลยนะครับว่าเขาเนี่ยทำยังไงเว้ย
How to become invisible in Brookhaven. one. Turn this color and remove clothes.
โอเคเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเปลี่ยนสีตัวละครของเรานะครับแล้วก็เอาเครื่องแต่งกายของเราเนี่ยออกให้หมดนะครับ
two. Remove face.
ขั้นที่สองเขาบอกว่า remove fake นะครับก็คือเอาหน้าของเราเนี่ยออกไปด้วยโอเคทำเหมือนอดัมตับเป็ดนะ
three. Get smaller.
โอเคขั้นตอนที่สามเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยปรับตัวให้เล็กลงนะครับ
four. Get the motorcycle.
และก็ขั้นตอนที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าให้เออทำการเสกมอเตอร์ไซค์ออกมานะโอเคแล้วทำไงต่อวะอ๋อ
five. Go to the animation and press lay down. Final.
เฮ้อ
Get in the motorcycle.
<laughs> อ๋อนี่เหรออ๋อวิธีล่องหนแบบนี้ผมเคยเห็นน้องๆเขาทำมาตอนมากวนผมอยู่นะ <laughs> โอเคงั้นเราจะเข้าไปทำดูในเกมนี้ครับอ๋อมีต่อเหรออ๋อเสร็จแล้วอ๋ออ๋อ
Done.
done โอเคโอเคเอาล่ะงั้นเราเนี่ยไปเจอกันในเกมเลยนะครับว่ามันเนี่ยจะทำได้หรือเปล่านะเอาล่ะตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาที่ Brookhaven เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมาดูกันซิว่ามันเนี่ยจะทำได้เหมือนในคลิป TikTok ที่เราดูมาเมื่อกี้หรือเปล่านะขั้นแรกเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะให้เออปรับอันนี้ออกใช่ไหมเออพวกเครื่องแต่งกายโอ้โหโล้นเลย <laughs> เหมือนนักบวชเลยโอเคแล้วก็ปรับอะไรอีกอืมอ๋อเป็นอดัมตับเป็ดไงชิลอยู่แล้วไออดัมตับเป็ดเนี่ยรู้สึกว่า patch ใหม่เนี่ยมันจะทำไม่ได้ด้วยดิเกมเขาอัปเดตมาแล้วเขาห้ามแบบว่าแต่งตัวแบบถอดเสื้อนะครับเราก็เลยต้องไปหาเขาเรียกว่าเออกางเกงว่ายน้ำนะนี่กางเกงนี้ก็น่าจะได้อยู่ไหมเออไม่ได้ว่ะนี่นะคือสภาพผมตอนที่หาอะไรมันสีดำๆไว้โอ้โหเละเละเละจริงๆ <laughs> โอ้โหขนาดรู้วิธีแต่งตัวเป็นอดัมตับเป็ดแล้วนะหรือว่าผมลืมวิธีแต่งวะหรือว่ามันแต่งไม่ได้แล้วอันนี้แบบยังไม่รู้จริงๆนะว่ามันแต่งได้หรือไม่ได้เนี่ยเอองั้นเอาชุดที่ผมเออว่ามันเหมือนที่สุดละก็คือชุดสวัสดนะครับแล้วก็เออปรับสีเป็นตัวละครเป็นสีดำหน่อยมันจะได้แบบว่าดูง่ายๆหน่อยนี่เอาเป็นสีดำนะป๊าบอย่างนี้โอเคแล้วก็ต้องหาวิธีเอาเสื้อสวัสดออกด้วยดิโอเคผมหาวิธีมานานแล้วงั้นเอาชุดแบบนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เออเขาเรียกว่าเอาหน้าเอาตาออกด้วยอืมหน้าตาอยู่ตรงนี้โอเคก็ติ๊กอย่างนี้ไปปั๊บแล้วก็ติ๊กออกปั๊บโอเคไม่มีหน้าแล้วโอ้โหมีชุดสวัสดอยู่ที่หน้าอกด้วยคงจะไม่เป็นไรนี่แล้วก็เสกมอเตอร์ไซคันนี้ออกมาเนี่ยครับแล้วก็ปรับเป็นตัวเล็กเนาะเออเนี่ยปรับตัวเล็กปรับตัวเล็กอย่างนี้ปั๊บปรับลงมาโอเคเท่านี้น่าจะได้แฮะแล้วก็ปรับแอนิเมชันนะครับให้เป็นเออเขาเรียกว่านอนใช่ไหม lay down อย่างนี้โอเคแล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์เหรอขึ้นมอเตอร์ไซค์ขึ้นซี่ <laughs> ขึ้นขึ้นสิโอเคอ๋อนี่เหรอแล้วตัวเรามันจะหายไปไหนวะ อืมตัวเราใช่อยู่ตรงนี้ป่าวะอ๋อจริงด้วยจริงด้วยสังเกตตรงนี้นะครับมันก็จะมีตัวเราแบบเออโผล่มานิดนึงโอเคเห็นไหมโอเคโอเควิธีนี้ถือว่าผ่านนะเออ TikTok ไม่ได้หลอกเราเสมอไปไอแอป TikTok เนี่ยมันมีประโยชน์อยู่อย่างหนึ่งนะครับมันเอาไว้เป็นเออเครื่องข้ามเวลานะครับสมมุติว่าเราเนี่ยจะต้องรออะไรสักอย่างประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเงี้ยดู TikTok อยู่ประมาณ สองสาม คลิปนะครับเวลาก็ผ่านไปหนึ่งวันแล้วเอาจริงๆ <laughs> ผ่านไปไวมากถ้าเกิดว่าเราเลื่อน TikTok เนี่ยโอเคมาดูกันนะครับว่ามีใครเนี่ยมีปฏิกิริยาอะไรแปลกๆหรือเปล่าเวลาเห็นรถเนี่ยไม่มีคนขับเออมีคนไทยไหมโอเคตอนนี้เนี่ยผมประกาศหาคนไทยภายในเซิร์ฟแล้วนะครับเอาเอามีคนมาขึ้นรถกับเราด้วยเงี้ยวไปแล้วนะไปแล้วนะ <laughs> เฮ้ยเป็นไงเอ้ยงงงงงงรถเคลื่อนที่แบบไม่มีคนขับงงเนี่ยไม่ปกติจะต้องมีคนขับแบบนั้นโอ้รถทหาร <laughs> ทหารมาทำอะไรใน Brookhaven เนี่ยรู้สึกว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยจะไม่มีคนไทยนะครับแล้วก็จะมีรถทหารเนี่ยแล้วก็มีรถโอ้ผู้คนมากมายเลยเอางงอะดิรถขยับได้ <laughs> รถขยับได้แบบไม่มีคนขับเออรถไฟฟ้าเนี่ยรู้จักไหมรถควบคุมโดย เอ ไอ ควบคุมโดยหุ่นยนต์นะเพื่อนเอาละงั้นเราเนี่ยกลับไปดูใน TikTok กันไหมว่ามันจะมีอะไรแปลกๆเนี่ยให้เราไปลองทำอีกหรือเปล่าวันนี้อ่าฮะตอนนี้เราก็กลับมาที่แอป TikTok แล้วมาดูกันซิว่าจะมีความลับอะไรแปลกๆให้เราลองกันบ้างอืมก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องเออพิมพ์ search ไปนะครับว่าเราเนี่ยจะหาความลับของ map อะไรเราต้องพิมพ์ว่า Brookhaven อยู่แล้ววันนี้ Brook Brook เขียนอย่างนี้เปล่าวะอ๋อใช่ด้วย <laughs> นี่อันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้อันนี้ map คนไทยเหรอโอ้ไม่ใช่อันนี้คลิปคนไทยใช่ไหมนี่ไงผมมาเจอแล้วเนี่ยเราต้องเพิ่มคำว่า secret เข้าไปด้วยนะโอเคงั้นเรามาหาคลิปความลับใน TikTok กันดีกว่าว่าจะมีใครเนี่ยหลอกเราหรือเปล่าหรือว่าจะมีคลิปที่เป็นคลิปจริงๆกันด้วยโอเคงั้นเราเนี่ยมาดูคลิปของคนแรกกันเลยนะครับว่าเขาเนี่ยจะพาเราเนี่ยไปดูความลับอะไรกันนะอืมอันนี้ก็คือเป็นของคุณเอ่อคิวโวต <laughs> การอ่านภาษาอังกฤษนี่มันแย่จริงๆเออฉันเนี่ยเพิ่งเจอความลับใหม่อ๋อหรืออะไรแปลไม่ค่อยออกด้วยดิอืมมาดูคลิปกันเลยดีกว่า
I found a new hidden
โอ้เสียงดังจริงๆนี่ปรับลงมาเท่านี้พอ
room in Brookhaven.
โอ้เสียงหลอนจัง <laughs> เฮ้ยเสียงมันหลอนๆนะ
Pick the new house.
โอเค new house โอ้บ้านของเล่น เฮ้ยมันน่ากลัวว่ะผมกลัวโดน jump scare จังเลยอะ <laughs> กลัวอยู่ดีหน้าผีลอยมาเต็มหน้าจอคอมผมไม่เอานะตายเลยนะอย่านะ
Now make yourself small.
โอเคปรับให้ตัวเองเนี่ยเล็กลงนะ โอ้โห
Jump in there.
โอเค jump in there jump ลงไปที่กระโดดลงมาที่นี่ใช่ไหม
Where am I?
อ๋อฉันอยู่ที่ไหน โอ้ เฮ้ยตู้เซฟมันซ่อนอยู่ตรงนี้เหรอ
I found a new
เฮ้ย <laughs> ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าตู้เซฟบ้านหลังนี้อยู่นี่หรือว่าผมเนี่ยเคยลงไปแล้ววะผมก็จำไม่ค่อยได้ด้วยดิความจำสั้นนึกว่าประกัดเงี้ยเงี้ยเงี้ยกลับมาที่เกม Roblox เหมือนเดิมเออเนี่ยอ๋อรถติดอะไรหลักกิโลเลย <laughs> รถติดหลักกิโลโอเคงั้นเราเนี่ยไปดูกันเลยนะครับว่าบ้านที่เขาเนี่ยเอามาโชว์ในเออคลิป TikTok ที่เราไปดูมาเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นความจริงหรือเปล่านี่กดไปเลยอย่างนี้โอเคบ้านหลังที่เขาบอกมาเนี่ยนั่นก็คือเป็นบ้านของเล่นใช่ไหมเออแล้วก็เลื่อนลงมาเลยอย่างนี้บ้านของเล่นโอเคอันนี้แล้วก็เสกออกมาเลยอย่างนี้อืมความลับมันจะเป็นจริงหรือเปล่าเราก็ต้องพิสูจน์เพราะว่าเราคือโคนัน <laughs> นี่เดินเข้ามานะครับตรงนี้แล้วเขาก็บอกให้เราเนี่ยกระโดดลงมาตรงไหนวะเออตรงนี้เหรอแล้วก็ปรับให้เป็นตัวเล็กใช่ไหมนี่ใช่ไหมแล้วก็ปรับตัวเล็กแล้วก็เดินลงมาอย่างนี้อืมตรงนี้ตรงนี้แล้วก็โดดลงไปปึ๊บโอ้ จริงด้วยมันคุ้นๆเหมือนเราเคยมาเลยโอเคบ้านหลังนี้อ๋ออ๋อไหนๆก็มาแล้วเอ้ยจะปล้นบ้านตัวเองเหรอ <laughs> ไอ้คนอะไรจะปล้นบ้านตัวเองวะแม่ดีดีดีใน TikTok นึกว่าจะหลอกกันแบบทุกคลิปซะอีกโอเคออกมาดูข้างนอกบ้านหน่อยซิเมื่อกี้รู้สึกว่าจะมีคนกดกระดิ่งนะเนี่ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บเดินออกมาเฮ้ยบ้านคนไทยเหรอนึกว่าตัวหนังสือภาษาไทยเมื่อกี้อืมอันนี้คืออะไรนะ <laughs> คนไทยอะไรวะเนี่ยคนนี้โอ้โหแกล้งหน่อยไหมแกล้งเป็นรถที่แบบว่าไม่มีคนขับหน่อยไหมนี่เออเขารู้ยังเอ้ามีคนขับ <laughs> มีคนขับเอาใหม่เอาใหม่กดเรดาวตรงนี้เอ้ยลงมาก่อนกดเรดาวโอเคเฮ้โอ้โหทำให้เห็นคาตาขนาดนี้เขาคงจะรู้แล้วนะครับว่าเราเนี่ยเออแอบอยู่ใต้ท้องรถนะเห็นเราไหมเขาน่าจะเป็นคนไทย เอฟ ซี เอา <laughs> เอ้าอุ้ยเขามีคนไทยแล้วก็มีคนที่รู้จักผมคนนึงด้วยเออไม่เล่นด้วยใครรู้จักผมผมไม่เล่นด้วยครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกอะไรเนี่ยเออใช่เห็นอ๋อเขาเห็นเราใช่ไหมโอ้โดถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเออไม่ทำให้เขาดูต่อหน้าต่อตาเนี่ยผมคิดว่าเขาไม่น่าจะเห็นนะดูดิเงี้ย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 เอารู้จักเราอีกแล้วเอา <laughs> เอองั้นรออยู่ดีนะไปดู TikTok แป๊บเอาละครับตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยก็มาอยู่ใน TikTok อีกแล้วนะครับก็เป็นคลิปของคุณที่มีชื่อว่า Roblox R R K อะไรประมาณนี้นะครับ Roblox อาร์ เค โอ้ชื่อเท่นะแล้วก็ this is so scary oh my god โอ้มันน่ากลัวมากๆเลยนะโอ้เป็นความลับที่น่ากลัวสินะโอเคงั้นเราเนี่ยมาดูพร้อมกันกันเลยดีกว่า
Scary place in Brookhaven.
โอ้โหเสียงดนตรีนี่ก็ บิ้วอารมณ์นะ
So you have to go to the school and go to the science class.
อ๋อมาที่ โรงเรียน
Right here.
มีคนตายที่โรงเรียนเหรอ
Nothing scary here, right?
โอ้ ไม่ใช่ jump scare นะ
But you have to go to the whiteboard
รายงานเลย นะ ถ้า jump scare รายงานนะอย่านะ
and zoom in. Now go in front of the whiteboard.
ครับ เฮ้ย เอาละครับงั้นก็สำหรับวันนี้เนี่ยใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับหรือว่าใครเนี่ยที่อยากให้ผมเนี่ยไปหาความลับใน TikTok กันอีกนะครับก็อย่าลืมแท็กผมใน TikTok ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเออขึ้นชื่อ account ใน TikTok ผมให้นะครับแล้วก็เออถ้าเวลาไปเจอความลับไอใน map อะไรต่างๆหรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับ Roblox เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปดูนะครับถ้าเกิดว่ามันน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับโอเคงั้นก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย